ชายคนนี้เอามือสอดเข้าไปในเกราะของเอเลี่ยน น่าแปลกใจที่เขาสามารถควบคุมมันได้ แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังทึ่งอยู่ เกราะก็จับแขนของเขาไว้ทันทีทำให้เขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เพื่อนๆรีบช่วยดึงเขาออกมาก่อนที่เกราะจะคลุมทั้งร่างกายของเขา พวกเขาพยายามจะตัดเกราะออก แต่ทำได้แค่สร้างรอยขีดข่วนเล็กน้อยเท่านั้น อย่างไรก็ตาม เมื่อพวกเขาใช้น้ำเช็ด รอยขีดข่วนก็หายไปเองอย่างอัตโนมัติ เมื่อรู้ว่าเกราะนี้อันตรายเกินไปที่จะเก็บไว้ พวกเขาจึงตัดสินใจส่งมอบให้รัฐบาล แต่ระหว่างทาง พวกเขาเจอกับฝูงชนจำนวนมาก และเมื่อพยายามจะช่วยกลับถูกทำราวกับเป็นอาชญากรและถูกจับกุม เมื่อเห็นดังนั้น ชายหนุ่มจึงเปลี่ยนใจและตัดสินใจสวมเกราะเอเลี่ยนเพื่อช่วยเพื่อนๆ แม้ต้องทนความเจ็บปวดอย่างรุนแรง เขาก็ใส่เกราะและได้รับพลังมหาศาล เขาบุกเข้าไปในฐานทัพทหารเพื่อช่วยเพื่อนๆ กองทัพยิงกระสุนใส่เขาหลายชุดแต่เกราะก็สามารถป้องกันได้ทุกนัด ขณะที่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีวันหยุดได้ จู่ๆเกราะก็ดันเขาออกมาซะงั้น เขาถูกจับทันทีในข้อหาพยายามเป็นเอเลี่ยน ใครอยากได้เกราะนี้บ้าง